ข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิงในช่วงนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูผังละครในช่วงครึ่งปีหลังของช่อง 3 ค่ะ ที่มีละครเตรียมมาเรียกเรตติ้งจากผู้ชมมากมาย รวมถึงสมาชิกใหม่ของครอบครัวข่าว 3 ค่ะ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กันไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานเปิดบิ๊กวิก3ของไทยทีวีสีช่อง 3 โดยการขนเอาละครเด็ดครึ่งปีหลังมานี้มาเรียกน้ำย่อยให้กับแฟนๆช่อง 3 ได้ชมกัน และยังได้พระเอกนางเอกระดับแถวหน้าตบเท้ามาร่วมโชว์ความแซ่บของละครแต่ละเรื่องให้พวกเราได้ชมกันค่ะ ทั้งต้มยำลำซิ่งที่ได้นางเอกลูกครึ่งอย่างสาวชมพู่อารยา มาร้องลำซิ่งในภาษาอีสานได้อย่างน่ารักน่าชัง และพระเอกเลือดอีสานแท้ๆอย่างปอทฤษฎีมาร่วม featuring ในเพลงต้มยำลำซิ่งชื่อเดียวกับละครค่ะ และละครฟอร์มยักษ์ทุ่มทุนสร้างกว่า 50 ล้านอย่างขุนศึก มาโชว์ความเด็ดด้วยลีลาการต่อสู้ที่เร้าใจ นำโดยอ้ำอธิชาติชุมานนท์ตุ้ยเกียรติกมล โกศินทร์ราชกรม เรียกเสียงฮือฮาไปไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องเนื้อหาของละครนายสมรักณรงค์วิชัย ผู้บริหารฝ่ายผลิตรายการช่อง 3 บอกว่าทางช่องได้พิถีพิถันเรื่องภาพและบทที่จะถูกนำเสนอออกไป โดยฉากที่มีความรุนแรงก็จะเน้นผู้เขียนบทไปทำการบ้านและนำเสนอมุมมองต่างๆ ที่ไม่ตรงจนเกินไปสำหรับคนดู ส่วนเรื่องนักแสดงหน้าใหม่ทางช่องก็มีโปรเจกต์มากมายที่เตรียมจะผลักดันอยู่แล้วพร้อมปฏิเสธข่าวลือที่ว่าเตรียมดึงนางเอกวิกหมอชิตจุ๋ยวรัทยามาร่วมงานกับช่อง 3 อีกด้วยค่ะ
คือในแง่ตัวเรื่องเราพยายามทำให้มีทุกรสชาติอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีทั้งบู๊แอคชั่นมีพีเรียดนะฮะแล้วก็ยังมีเรื่องเผาผีเรื่องลึกลับอะไรต่ออะไร แล้วก็ในแง่ของการเขียนบทตอนนี้เราค่อนข้าง ใช้เป็นทีมเขียนบทนะคือแต่ละคนแต่ละเรื่องเนี่ยก็ใช้คนเขียนบท2หรือ3คน ให้เราระมัดระวังที่หมายความว่าสิ่งที่สังคมกังวล ก็เรื่องความพฤติกรรมความรุนแรง เรื่องเพศเรื่องภาษาแต่ละครเนี่ยยังไงเล่ามันก็มีเรื่องพวกเนี้ยแต่มีอยู่ที่ว่าเอ๊ะเราจะเล่ายังไงให้รู้สึกว่า เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือตรงน้องใหม่โปรเจกต์เราทำอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวSixth Sense นะครับสื่อรักสัมผัสหัวใจ แล้วก็จะเปิดตัวนางเอกใหม่อีก 4 คนคือตอนนี้หาจริงๆเราก็ cast เด็กมาอีกหลายคน ก็กำลังเรียน acting อยู่กำลังฝึกกันอยู่นะก็บางคนอาจจะเป็นไปโมหน้าอีกหน่อยนึงอะไรก็แล้วแต่นี่นะก็คือก็ทำกันอ่ะพยายามที่จะทำคนใหม่ขึ้นมาก็คงต้องรอดูว่าปีหน้าจะเป็นใคร
แต่ว่าช่องสามเตรียมคุยทาบทามเอาคุณจุ๋ยวรัทยามาอยู่ช่องสามด้วย อันนี้เป็นเรื่องราวยังไง
ถ้าถามพี่นะ พี่ยังไม่เคยคุยแล้วไม่ได้คิดด้วยนะเพราะนั้นคงไม่ใช่จากพี่อ่ะเพราะว่าพี่ยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับผมยังเพราะตอนนี้จริงๆเราพยายามสร้างแนวเทรนคนใหม่ขึ้นมามากกว่านะตอนนี้ที่พยายามทำกันอยู่ครับ
ยืนยันว่าไม่เคยแย่งเด็กใครเพราะสามารถปั้นเด็กใหม่ของตนเองได้ นอกเหนือจากละครเรื่องที่จะมาเรียกเรตติ้งในช่วงครึ่งปีหลังแล้ว ในส่วนของครอบครัวข่าว 3 ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 กับแนวคิด More Than News ในคอนเซปต์ที่ว่ามากกว่าความเป็นข่าว ที่เกิดจากการนำเสนอข่าวที่สังคมจะได้รับผลประโยชน์สูงสุด เรียกว่าใครที่เป็นแฟนๆของทางช่อง 3 ทั้งด้านข่าวและละคร ก็จะได้เต็มอิ่มกับสาระและความบันเทิงอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งตอนนี้ละครในล็อตปีครึ่งหลังอย่างเพลิงทรนงก็ได้ออกอากาศและโกยเรตติ้งให้ชมกันอยู่แล้วในขณะนี้ค่ะ ในส่วนของข่าวสารเรียกว่ามีบุคลากรมากฝีมือมาทำให้ข่าวเป็นมากกว่าความเป็นข่าว เพื่อเอาใจคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ